สวัสดีครับ คุณผู้ฟังกลับมาพบกับรายการ Well Life อายุยืนอยู่ดีมีสุขกับผมครับดรแกงครับหนึ่งทุ่มถึงสามทุ่มวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ วันนี้คุณผู้ฟังหลายท่านก็คงจะอยู่ในช่วงของวันหยุดพักผ่อน หลายท่านคงกำลังเดินทางไปท่องเที่ยวที่ต่างจังหวัด โดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดที่มีการจัดงานประเพณีแห่เทียนพรรษานะครับ อย่างเช่นที่จังหวัดนครราชสีมาแล้วก็จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ซึ่งพื้นที่ส่วนใหญ่ของภาคอีสานนะครับ ก็มักจะจัดขบวนแห่เทียนพรรษาเมื่อวานแล้วก็วันนี้นะครับ ข่าวคราวที่เป็นข่าวใหญ่เมื่อช่วงปลายเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ ก็คือช่วงวันที่ยี่สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมา คุณผู้ฟังหลายท่านก็คงจะจดจำได้นะครับ เรามีข่าวคราวเรื่องของเอ่อพลุระเบิดนะครับ ที่จังหวัดนราธิวาสนะครับ ซึ่งก่อนหน้านั้นเองไม่กี่วันนะครับ ก็เกิดเหตุการณ์คล้ายๆกันครับ แต่ว่าความรุนแรงอาจจะน้อยกว่าที่นี่ เป็นข่าวที่เกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่เป็นโรงงานพลุดอกไม้ไฟที่เชียงใหม่ระเบิดนะครับ ซึ่งหลังจากนั้นเพียงห้าวันก็เกิดเหตุในลักษณะที่คล้ายกันโดยเกิดขึ้นที่โกดังเก็บของ ซึ่งเป็นบ้านนะครับในจังหวัดนราธิวาสนะครับ ซึ่งก็ทำให้เกิด ความเสียหายต่อชีวิต แล้วก็บ้านเรือนของราษฎรทำให้คนเจ็บป่วยหลายร้อยคนเลยทีเดียวนะครับ ซึ่ง พลุหรือว่าดอกไม้ไฟนั้นก็เป็นอุปกรณ์คล้ายกับวัตถุระเบิดอย่างหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ แต่ว่าเป็นวัตถุระเบิดที่คนทั่วโลกนิยมเอามาใช้ประกอบการทำกิจกรรมรื่นเริง การสังสรรค์การเฉลิมฉลองต่างๆนะครับ อย่างกิจกรรมที่คนไทยมักจะใช้พลุเป็นจำนวนมากก็คือช่วงของงาน ลอยกระทง หรือว่าเป็นช่วงของปีใหม่ หรือว่ามีการสังสรรค์ในวาระพิเศษต่างๆนะครับ ซึ่งก็จะมีการแสดงแสงสีเสียงการจุดพลุที่ยิ่งใหญ่ แล้วก็จุดเป็นเวลาที่ยาวนานมากนะครับ ซึ่งทั่วโลกเองก็ มักจะนิยมจุดพลุในช่วงเทศกาลเฉลิมฉลอง Happy New Year นะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่คนทั่วโลกรู้จักกันมานาน แล้วก็เชื่อกันว่ากลุ่มคนกลุ่มชาติที่รู้จักการใช้พลุแล้วก็ดอกไม้ไฟในช่วงยุคโบราณช่วงแรกๆก็น่าจะเป็นคนจีนนะครับ มีการคิดค้นขึ้นมานั่นเองนะครับ แล้วก็คนจีนเนี่ยก็มักจะมีการใช้พลุใช้ประทัดใช้ดอกไม้ไฟในช่วงเทศกาลของเอ่อการเฉลิมฉลอง เช่นวันตรุษจีน วันศาสตร์จีน แล้วก็มีการสืบสานใช้ในงานประเพณีงานเรื่องต่างๆ จนกระทั่งมีการกระจายไปทั่วทุกมุมโลกนะครับ สำหรับเรื่องของเอ่อการเกิดระเบิดที่โกดังเก็บของจังหวัดนราธิวาสนั้นนะครับ ก็เป็นความเสียหายครั้งยิ่งใหญ่นะครับ เพราะว่าส่งผลกระทบให้กับชาวบ้านน่ะเป็นบริเวณกว้างนะครับ เชื่อกันว่าน่าจะเกินกว่า ห้าร้อย เมตรนะครับ รัศมีนี้กว้างมากเลยนะครับ แล้วก็ชาวบ้านก็ได้รับผลกระทบไม่น้อยกว่า สามร้อย ครัวเรือนนะครับ ซึ่งทางราชการเองก็มีการช่วยเหลือ มีการที่จะ สนับสนุนเรื่องของอาหารเรื่องของที่พักอาศัยอย่างเร่งด่วนนะครับและที่สำคัญนะครับเรื่องของการที่จะต้องเข้มงวดมากขึ้นเพราะว่ากรมการปกครองเองนะครับก็มีประกาศให้แต่ละท้องที่นะครับนั่นก็คือนายอำเภอจะต้องมีการกวดขันมีการรายงานให้กับกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยว่าในพื้นที่ของตัวเองนั้นในแต่ละอำเภอเนี่ยมีพื้นที่ใดมีห้องอาคารใดที่สงสัยว่าอาจจะมีการเก็บดอกไม้เพลิงมีการเก็บพลุมีการเก็บดอกไม้ไฟหรือว่าลักลอบเก็บดอกไม้เพลิงที่ที่ผิดกฎหมายนะครับเพราะว่า อย่างกรณีที่นราธิวาสนั้นก็ไม่ได้จดแจ้งหรือไม่ได้แจ้งให้กับหน่วยงานราชการให้ได้รู้เป็นการลักลอบเก็บเอาวัตถุอันตรายวัตถุระเบิดเนี่ยเอาไว้ในลักษณะห้องเช่าหรือว่าโกดังซึ่งบางครั้งเนี่ยการที่ไม่ได้แจ้งแล้วก็เจ้าหน้าที่เองก็อาจจะไม่มีเวลามาตรวจสอบหรือว่า ไม่ได้อยู่ในข้อมูลของสารบบราชการนะครับก็อาจจะเป็นอันตรายให้กับชาวบ้านที่พักอาศัยอยู่ข้างเคียงนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญเนื่องจากว่าเรื่องของดอกไม้ไฟดอกไม้เพลิงนั้นก็เป็น ระเบิดนะครับซึ่งตามประกาศของกระทรวงกลาโหมในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับเขาก็บอกไว้อย่างชัดเจนนะครับว่าอาคารสถานที่หรือว่าบริเวณที่ใช้ในการผลิตดอกไม้เพลิงจะต้องตั้งอยู่ในทำเลหรือว่าสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมไม่ตั้งอยู่ในย่านชุมชนโรงเรียนสถาบันการศึกษา โรงมหรสพวัดวาอารามโรงพยาบาลแล้วก็โบราณสถานนะครับซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็จำเป็นที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกกระทรวงทบวงกรมนะครับจะต้องเอาไปถอดบทเรียนแล้วก็พยายามหาทางป้องกันไม่ให้เกิดเหตุร้ายแบบนี้เกิดขึ้นซ้ำอีกนะครับเนื่องจากว่าส่งผลกระทบต่อชีวิตทรัพย์สินและก็ภาพลักษณ์ของประเทศเป็นอย่างยิ่งนะครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันต่อนะครับว่า เมื่อเกิดระเบิดที่นราธิวาสแล้วนะครับเราจะมาเรียนรู้กันว่าเรื่องของพลุดอกไม้ไฟเนี่ยมันเป็นการผลิตโดยใช้หลักการทางวิทยาศาสตร์เกิดขึ้นได้อย่างไรและผลกระทบต่อสุขภาพผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมนั้นมีอะไรบ้างเราจะจัดการได้อย่างไรบ้างเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพบกับดอกเตอร์แกงในช่วงที่สองของรายการ Well Life ครับผม คุณผู้ฟังกำลังอยู่กับรายการ Well Life อายุยืนอยู่ดีมีสุขกับดอกเตอร์แกงครับวันนี้ชวนพูดคุยถึงเรื่องพลุนะครับซึ่งมีความผูกพันกับความอยู่ดีมีสุขของคนทั่วโลกนะครับคนทั่วโลกมีความผูกพันอย่างไรก็เนื่องจากว่าทุกวิถีชีวิตนะครับตั้งแต่กิจกรรมต่างๆในทุกเดือนทุกประเพณีก็จะต้องใช้วัตถุไม่ว่าจะเป็นดอกไม้ไฟเรื่องของพลุเรื่องของประทัดนะครับโดยเฉพาะคนเอเชียคนจีนคนไทยนะครับก็มักจะมีการใช้งานพวกพลุพวกประทัดอยู่เนืองๆนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่จำเป็นจะต้องทำความเข้าใจว่าแท้จริงแล้วเนี่ยพวกพลุดอกไม้ไฟพวกประทัดเนี่ยก็ถือว่าเป็นวัตถุระเบิดมีความอันตรายอยู่พอสมควรนะครับและยิ่งการเกิดเหตุที่เชียงใหม่แล้วก็นราธิวาสนะครับก็จะทำให้คุณผู้ฟังเนี่ยจะต้องตระหนักมากขึ้นแล้วก็สังเกตสังกาเพื่อนบ้านแล้วก็คนในชุมชนว่า อาจจะมีการผลิตหรือว่ามีการเคลื่อนย้ายพลุซึ่งจะส่งผลกระทบอย่างมโหฬารนะครับกับชุมชนของเรานะครับซึ่ง ในกระบวนการผลิตพลุนั้นนะครับต้องใช้ความรู้ความสามารถทางด้านวิทยาศาสตร์เคมีเป็นอย่างยิ่งเนื่องจากว่าเรื่องของพลุนะครับเป็นการใช้สารเคมีที่มีคุณสมบัติในการเกิดปฏิกิริยาการระเบิดนะครับก็จะมีทั้งพวกที่เป็นสารออกซิเดชันสาร รีดักชันซึ่งสารหนึ่งที่คุณผู้ฟังอาจจะคุ้นเคยเป็นอย่างดีก็คือเรื่องของดินประสิวหรือว่าโพแทสเซียมไนเตรตนะครับแล้วก็มีพวกกำมะถันแล้วก็มีสารเคมีอื่นด้วย สำหรับดินประสิวนั้นนะครับอย่างการทำบั้งไฟนะครับก็คงคุ้นชินแล้วว่าเป็นภูมิปัญญาของคนภาคอีสานนะครับก็จะมีการตำดินประสิวแล้วก็ใส่สารเคมีต่างๆที่ช่วยในการจุดชนวนของบั้งไฟนะครับแต่ว่าพลุเองเนี่ยก็อาจจะมีเทคนิคมีวิธีการที่แตกต่างกันออกไปแล้วก็มีความซับซ้อนมากกว่าบั้งไฟเพียงแต่ว่า ทั้งสองอย่างเนี่ยมีความคล้ายกันก็คือสามารถที่จะระเบิดแล้วก็เกิดผลกระทบต่อชีวิตและทรัพย์สินได้นะครับสำหรับเรื่องของพลุนั้นนะครับ นอกเหนือจากสารเคมีที่ใช้ในการระเบิดแล้วเนี่ยก็ยังทำให้เกิดแสงทำให้เกิดสีทำให้เกิดเสียงที่แตกต่างกันออกไปนะครับเนื่องจากว่ามีการใส่สารเคมีซึ่งเขาอาจจะบรรจุในรูปของเม็ดดาวที่ผสมกับดินประสิวอยู่ซึ่ง สีแต่ละ แบบเนี่ยก็เกิดจากการผสมของตัวโลหะที่มีความแตกต่างกันนะครับไม่ว่าจะเป็นโซเดียมแคลเซียมตัวทองแดงสตรอนเซียมต่างๆนะครับซึ่งก็มีการออกแบบสีโดยใช้โมเลกุลโดยใช้อะตอมที่แตกต่างกันออกไปนะครับซึ่งการเกิดสีเนี่ยถ้าอธิบายในเชิงของเคมีก็คงจะพบว่าไอ้การที่เราให้ความร้อนกับพลุไอ้ตัวไอออนโลหะเนี่ยเขาก็จะได้รับพลังงานความร้อนนะครับซึ่งมันก็จะไปกระตุ้นให้ตัว อิเล็กตรอนต่างๆเนี่ยในพลุเนี่ยมันเกิดการเคลื่อนที่ไปในสถานะที่มันสูงขึ้นถูกกระตุ้นหลังจากนั้นเนี่ยพอไอ้ตัวอะตอมมันไม่เสถียรใช่ไหมครับมันก็ต้องคายพลังงานออกมาซึ่งการคายพลังงานออกมานี่แหละมันทำให้เกิดการปลดปล่อยแสงสีเสียงออกมาเป็นรูปพลุที่มีความสวยงามนั่นเองครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันต่อครับเมื่อเกิดการจุดพลุหรือว่าเกิดเหตุพลุระเบิดแล้วเนี่ยทำให้เกิดการปนเปื้อนได้ในช่องทางไหนบ้างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทางอากาศทางดินทางน้ำซึ่งการระเบิดที่นราธิวาสเนี่ยก็ทำให้เกิดการปนเปื้อนครั้งใหญ่ในพื้นที่ของหมู่บ้านและอาจจะกระทบกับหมู่บ้านข้างๆนะครับอันนี้ก็ต้องการติดตามนะครับว่าจะเกิดผลกระทบในระยะยาวในมิติใดบ้างนะครับ คุณผู้ฟังกำลังอยู่กับรายการ Well Life วันนี้ดร.แกงชวนพูดคุยถึงผลกระทบของพลุโดยเฉพาะเหตุการณ์พลุระเบิดที่จังหวัดนราธิวาสนะครับซึ่งเอ่อเมื่อวานนะครับก็มีการพูดคุยถึงผลกระทบต่อสุขภาพแล้วก็การปนเปื้อนสิ่งแวดล้อมนะครับซึ่งกระทรวงสาธารณสุขเองเนี่ยก็ได้ส่งเจ้าหน้าที่นะครับไป ตรวจเรื่องราวของผลกระทบต่างๆโดยการเก็บตัวอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเก็บตัวอย่างน้ำนะครับในพื้นที่รัศมีห้าร้อยเมตรจากเหตุการณ์โกดังพลุระเบิดที่ตลาดมูโนะจังหวัดนราธิวาสนะครับซึ่ง ทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับก็ได้ออกประกาศเตือนนะครับว่าน้ำเนี่ยก็ไม่เหมาะสมสำหรับการอุปโภคบริโภคนะครับซึ่งก็ มีการตรวจเพิ่มเติมแล้วก็มีการคัดกรองเพิ่มเติมถึงผลกระทบต่างๆเพราะว่าเรื่องของการระเบิดในพื้นที่นั้นก็ไม่ได้กระทบเฉพาะเรื่องของสุขภาพที่เกี่ยวข้องทางกายเท่านั้นก็ยังเกี่ยวข้องกับเรื่องของสุขภาพจิตเรื่องของความกังวลเรื่องของความหวาดกลัวนะครับและที่สำคัญก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของสุขภาพที่มาจากสภาวะแวดล้อมที่อาจจะเกิดการปนเปื้อนจากสารเคมีที่เป็นตัวสารสำคัญในการทำระเบิดทำพลุนะครับซึ่งก็มีการปนเปื้อนทั้งในน้ำในอากาศแล้วก็ในตัวดินนะครับซึ่งก็อาจจะเป็นผลทั้งระยะสั้นระยะยาวนะครับซึ่งก็ต้องมีการตรวจสอบต่อไปไม่เฉพาะหน่วยงานทางกระทรวงสาธารณสุขเท่านั้นนะครับเวลาที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับกระทรวงการเกษตรกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติทุกหน่วยงานนะครับที่มีบทบาทหน้าที่ในการดูแลทรัพยากรธรรมชาติก็จำเป็นจะต้องให้ความสำคัญกับการตรวจตราสิ่งที่ทำให้อาจจะเกิดผลกระทบต่อพืชต่อสัตว์ได้นะครับเนื่องจากว่าสารเคมีต่างๆที่เมื่อเกิดการระเบิดของพลุแล้วเนี่ย มันก็จะไปกับอากาศแล้วก็เมื่อมันปนเปื้อนแหล่งน้ำเนี่ยแหล่งน้ำมันก็มีการเคลื่อนไหวมันมีการ ไหลไปตามที่ต่างๆแล้วก็เมื่อมันมีการซึมไปตามดินตามแหล่งน้ำต่างๆเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดการกระจายตัวของสารเคมีและเมื่อสัตว์เอาดื่มกินหรือว่าแม้กระทั่งพืชที่ปลูกไว้นะครับมีการดูดซับสารเคมีต่างๆเข้าไปในพืชเนี่ยก็เป็นสิ่งที่จะเกิดอันตรายได้หากมนุษย์หรือว่าสัตว์เนี่ย กินพืชผักหรือว่า สัตว์ต่างๆที่อยู่ในบริเวณที่เกิดเหตุนะครับซึ่งอย่างน้อยๆเนี่ยห้าร้อยเมตรโดยรอบเนี่ยก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงโดยเด็ดขาดแต่ว่าในพื้นที่ที่ไกลไปกว่านั้นเนี่ยผมเองก็คิดว่าควรที่จะระมัดระวังแล้วก็ถ้าเลี่ยงได้ก็ควรงดการบริโภคน้ำหรือว่าพืชผักที่อยู่รอบบริเวณนั้นนะครับซึ่งสารเคมีที่เกิดการปนเปื้อนเนี่ยก็มีหลากหลายชนิดนะครับแต่ว่าชนิดที่มีการพูดคุยถึงกันบ่อยก็อย่างเช่นพวกไดออกซินพวกเปอร์คลอเรตเนื่องจากว่า เป็นสารจำพวกออกซิเดชันที่ใช้กันเยอะในในพวกพลุหรือว่าดอกไม้ไฟนะครับว่าเมื่อเกิดการบริโภคเข้าไปแล้วเนี่ยก็จะส่งผลกระทบต่อสุขภาพของมนุษย์เป็นอย่างยิ่งนะครับซึ่งมีการศึกษาที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับในจำนวนหลายปีมากนะครับเนื่องจากว่ามีการจุดพลุในช่วงเวลาของวัน อิสรภาพ Independence Day นะครับซึ่งทางรัฐบาลสหรัฐเนี่ยก็มีการจุดพลุแล้วก็มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับ เรื่องของอุทยานแห่งชาตินะครับที่เขาดูแลเรื่องของพืชเรื่องของสัตว์เนี่ยเขาก็มีการศึกษาพวกเปอร์คลอเรตแล้วก็โลหะต่างๆที่เกี่ยวข้องกับพลุนะครับในแหล่งน้ำแล้วก็ในดินต่างๆหลังจากเอาตัวอย่างไปตรวจสอบเนี่ยก็พบว่าเขาพบสารปนเปื้อนสารตกค้างโดยเฉพาะพวกเปอร์คลอเรตเนี่ยอยู่ในบริเวณพื้นที่ที่มีการจุดพลุแล้วก็ยังพบสารพวกเปอร์คลอเรตแล้วก็โลหะที่มีความสัมพันธ์กับตัวพลุเนี่ยอยู่ในบริเวณที่ไอ้ตัวพลุเนี่ยมันไปตกลงไปด้วยนะครับเขาก็เลยสรุปว่าสิ่งที่เกิดการปนเปื้อนจากกระบวนการจุดพลุเนี่ยมันอยู่ได้นานแล้วก็มันสามารถที่จะเกิดผลเสียเกิดพิษทั้งต่อตัวดินแล้วก็น้ำทั้งต่อบริเวณที่เขาเกิดการจุดพลุเนี่ยแล้วก็บริเวณที่พลุไปตกด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่จำเป็นจะต้องมีการเฝ้าระวังแล้วก็มีมาตรการรัดกุมเพื่อป้องกันผลกระทบต่อสุขภาพมนุษย์แล้วก็สภาพสิ่งแวดล้อมครับ คุณผู้ฟังกำลังอยู่กับรายการ Well Life อายุยืนอยู่ดีมีสุขครับวันนี้ดร.แกงชวนคุณผู้ฟังพูดคุยถึงผลกระทบของพลุของประทัดนะครับโดยเฉพาะเมื่อเกิดเหตุการระเบิดที่จังหวัดนราธิวาสนะครับก็ถือว่าเป็นบทเรียนครั้งใหญ่ที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับจะต้องมีการจัดการอย่างรัดกุมแล้วก็ ตรวจตราเรื่องของที่พักต่างๆเพื่อป้องกันการลักลอบในการเก็บสะสมพลุโดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับแต่ว่าวันนี้อยากชวนคุณผู้ฟังพูดถึงพลุในแง่มุมทั่วไปนะครับเพราะว่าถึงแม้พลุจะไม่ได้ระเบิดตามเหตุการณ์ครั้งใหญ่แล้วก็ตามแต่ว่าเมื่อเกิดการจุดพลุจุดพลุจำนวนมากเมื่อเวลามีการเฉลิมฉลองตามประเพณีต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานเฉลิมฉลองวันลอยกระทงหรือว่าวันขึ้นปีใหม่หรือว่าการจุดพลุตามเหตุการณ์สำคัญของประเพณีในพื้นที่ภาคอีสานของเรานะครับก็อาจจะส่งผลต่อสุขภาพได้นะครับซึ่งช่วงนี้มาพูดคุยกันว่าเวลาที่พลุเกิดการระเบิดหรือว่าเกิดปฏิกิริยาเคมีแล้วนะครับสารเคมีต่างๆที่อยู่ในพลุเนี่ยก็จะมีการปลดปล่อยออกสู่สิ่งแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแก๊สหรือว่าตัวโลหะนะครับโลหะก็มีหลากหลายซึ่งมันทำให้เกิดสี ไม่ว่าจะเป็นสีเหลืองซึ่งก็ทำมาจากพวกโซเดียมเป็นต้นหรือว่าไอ้พวกแสงระยิบระยับต่างๆเนี่ยก็มาจากพวกสารกลุ่มอลูมิเนียมเป็นต้นซึ่งสารเคมีพวกไดออกซินหรือว่าพวกที่เขามีชื่อเฉพาะทางเคมีเขาบอกว่าเป็น พี บี ที ก็คือ Persistent Bioaccumulative and Toxic Compounds นะครับซึ่งก็เป็นพวกโลหะหนักอย่างเช่นพวกตะกั่วพวกปรอทพวกนี้ก็ค่อนข้างเป็นอันตรายต่อสุขภาพนะครับและที่สำคัญเนี่ยเมื่อปลดปล่อยไปสู่สิ่งแวดล้อมในระยะเวลาที่ยาวนานแล้วเนี่ยก็จะทำให้เกิดผลกระทบอย่างร้ายแรงต่อห่วงโซ่อาหารเมื่อสัตว์เล็กก็จะเป็นอาหารของสัตว์ใหญ่และหลังจากนั้นเนี่ยมนุษย์ก็อาจจะมีโอกาสได้บริโภคสัตว์ใหญ่ก็จะทำให้เกิดการสะสมของสารพิษเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นผลกระทบที่สำคัญของตัวพลุที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพนะครับแต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับสุขภาพของมนุษย์นั้น ก็อาจจะแบ่งไปได้หลากหลายช่องทางการรับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมลพิษที่มากับทางน้ำซึ่งไอตัวสารที่มากับตัวพลุเวลาที่มันจุดชนวนปฏิกิริยาเคมีหรือว่าเมื่อเกิดระเบิดครั้งใหญ่แล้วเนี่ยพวกกลุ่มสารไดออกซินหรือว่าเปอร์คลอเรตเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดการปนเปื้อนกับน้ำนะครับซึ่งมันมีผลอย่างมากกับสุขภาพของร่างกายนะครับเวลาที่มันละลายน้ำได้เนี่ยมันก็จะไปหมดว่าจะเป็นเรื่องของทะเลสาบเรื่องของแม่น้ำน้ำดื่มน้ำใช้ต่างๆอันนี้ก็เป็นอันตรายต่อสุขภาพนอกจากนี้เวลาที่เกิดเหตุระเบิดหรือแม้กระทั่งเรื่องของการจุดพลุเกิดปฏิกิริยาเคมีในอากาศเนี่ย ตัวฝุ่นผงต่างๆสารเคมีต่างๆที่อาจจะเรียกว่าเป็น particulate matter หรือว่า พี เอ็ม เนี่ยมันก็จะทำให้เกิดการกระจายตัวซึ่งเมื่อเราได้รับสาร พี เอ็ม ตัวนี้เข้าไปทางจมูกทางลำคอหรือว่าทำให้เกิด ตาระคายเคืองได้นะครับอันนี้ก็เป็นผลสำคัญเมื่อเข้าสู่ร่างกายแล้วเนี่ยก็จะมีผลกระทบต่อระบบประสาทเรื่องของหัวใจแล้วก็ระบบการหายใจเป็นต้นนะครับโดยเฉพาะถ้าเผื่อคนไหนที่เป็นโรคหอบหืดอยู่แล้วหรือว่าไออยู่แล้วเนี่ยก็จะทำให้เกิดอาการนั้นรุนแรงมากยิ่งขึ้นนะครับต่อมาก็เป็นเรื่องของมลพิษทางเสียงนะครับเนื่องจากว่าปกติแล้วเนี่ยคนเราก็มักจะอยู่ในสภาวะ ที่ไม่ได้รับเสียงที่มีขนาดรุนแรงมากนักนะครับซึ่งระดับเสียงปกติที่คนเราสามารถที่จะรับได้นะครับในเวลากลางวันนะครับก็จะประมาณหกสิบเดซิเบลหรือว่าถ้าเป็นกลางคืนเนี่ยก็น่าจะประมาณสักห้าสิบเดซิเบลแต่ว่าตัวการจุดพลุหรือว่าเหตุระเบิดเนี่ยมันจะเสียงดังมากนะครับซึ่งอย่างน้อยๆเนี่ยมันก็จะประมาณสักหนึ่งร้อยสี่สิบเดซิเบลขึ้นไปนะครับซึ่งก็จะทำให้เกิดเสียงที่อาจจะทำลายสุขภาพแล้วก็ระบบประสาทหูได้นะครับเนื่องจากว่าเสียงตั้งแต่ระดับแปดสิบห้าเดซิเบลขึ้นไปเนี่ยก็อาจจะส่งผลเสียทำให้เกิดการเสื่อมประสิทธิภาพของระบบการได้ยินของหูชั้นในเป็นต้นนะครับ สำหรับคนที่อาจจะมีโรคประจำตัวอยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะคนที่มีอาการภูมิแพ้มีอาการถุงลมโป่งพองมีอาการหลอดลมอักเสบหรือว่าเป็นโรคปอดบวมหรือว่ามีประวัติของโรคระบบทางเดินหายใจนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องหลีกเลี่ยงจากว่าสารเคมีต่างๆที่ปลดปล่อยออกมาจากปฏิกิริยาเคมีของการจุดพลุนั้นก็อาจจะกระตุ้นให้อาการนั้นกำเริบหรือว่าทำให้เกิดอาการที่แย่ลงได้นะครับเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูกันว่าเวลาที่เกิดพลุหรือว่าพลุระเบิดแล้วนั้นน่ะสารเคมีที่ปลดปล่อยออกมาเนี่ยจะทำลายร้างหรือว่าเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากน้อยแค่ไหนช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันต่อครับ คุณผู้ฟังกำลังอยู่กับแกงอ่อมนะครับกับช่วงเวลาของรายการ Well Life นะครับรายการ Well Life อยากให้คุณผู้ฟังเนี่ยได้รับสาระความรู้แล้วก็ได้รับทราบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสังคมไทยแล้วก็สังคมโลกนะครับเนื่องจากว่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของคุณผู้ฟังนั้นนะครับก็จะกระทบโดยรวมกับความอยู่ดีมีสุขหรือว่า Holistic Wellness นะครับซึ่งความอยู่ดีมีสุขนั้นมีทั้งเกิดขึ้นผ่านทางเรื่องของกายการกินอาหารที่ดีมีประโยชน์เรื่องของจิตใจเรื่องของสภาพชุมชนเรื่องของ สิ่งแวดล้อม ซึ่งวันนี้นะครับเราก็พูดคุยถึงเรื่องของการจุดพลุการระเบิดของโรงงานเก็บพลุที่จังหวัดนราธิวาสนะครับแล้วก็ที่จังหวัดเชียงใหม่เมื่อไม่นานมานี้แน่นอนครับว่าได้ส่งผลกระทบต่อร่างกายได้ส่งผลกระทบต่อจิตใจแล้วก็ที่สำคัญนะครับส่งผลกระทบต่อสภาวะแวดล้อมนั่นเองนะครับแต่ว่า พลุจะส่งผลกับสภาวะแวดล้อมได้อย่างไรนะครับวันนี้ช่วงนี้ก็เลยอยากจะชวนคุณผู้ฟังได้มาพูดคุยกันต่อนะครับว่าพลุเนี่ยเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมหรือเปล่าหรือว่ามีสารเคมีอะไรบ้างที่อาจจะเป็นตัวทำลายสิ่งแวดล้อมกันนะครับซึ่งเวลาที่เราจุดพลุนั้นนะครับก็จะมีสารเคมีที่มีจำนวนมากเลยนะครับที่เป็นส่วนผสมต่างๆของสารเคมีที่ใช้ในการจุดพลุเนี่ยก็จะถูก ปลดปล่อยออกไปในสิ่งแวดล้อมซึ่งการปลดปล่อยเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ปล่อยแบบเบาๆนะครับเป็นการจุดระเบิดแล้วก็มีการกระจายตัวอย่างไกลแล้วก็สามารถที่จะกระจายตัวแทรกซึมไปในบรรยากาศได้อย่างทรงอานุภาพเลยทีเดียวนะครับนอกจากนี้สิ่งที่มันปลดปล่อยออกมาสู่สภาพแวดล้อมเนี่ยมันก็อาจจะเกิดผลกระทบได้โดยตรงต่อสุขภาพของมนุษย์และสิ่งแวดล้อมนั่นเองนะครับสำหรับสิ่งที่ ปลดปล่อยออกมาจากตัวพลุเวลาที่เกิดระเบิดหรือว่าเกิดปฏิกิริยาเคมีแล้วนะครับก็อย่างเช่นพวก โลหะต่างๆสารประกอบของโลหะต่างๆนะครับซึ่งไอ้พวกสารประกอบโลหะโลหะหนักพวกนี้มันไม่ได้หายไปไหนนะครับสารประกอบพวกนี้มันหนัก มันก็จะมีการตกลงมานะครับตกลงมาไหนครับมันก็จะตกลงมาจากอากาศเนี่ยเข้าไปสู่พื้นเขาเรียกว่าเป็นแอโรโซลคุณผู้ฟังนึกถึงตัวเชื้อโรคตัวตัวโควิดนะครับซึ่งมันก็จะมีระยะมันมีความหนักพอสมควรเวลาที่มันจับกับพวก droplet หรือว่าสารของเหลวหรือว่าอนุภาคต่างๆเนี่ยที่มันแขวนลอยอยู่ในอากาศเนี่ยสักพักหนึ่งฮะมันมีขนาดที่ใหญ่มันก็จะตกลงมาสู่พื้นโลก ตามแรงโน้มถ่วงของโลกนะครับซึ่งเวลาที่มันตกลงมาเนี่ยมันก็อาจจะทำให้มนุษย์เราเนี่ยอยู่ที่อยู่บนพื้นโลกเนี่ยหายใจเข้าไปก็จะได้รับสารพิษหรือว่าทางตาเนี่ยก็จะระคายเคืองหรือว่า ทางจมูกทางปากเนี่ยก็เข้าได้หมดนอกจากนี้เวลาที่มันตกลงมาสู่พื้นผิวโลกเนี่ยก็จะเกิดการปนเปื้อนทั้งในทางดินแล้วก็น้ำซึ่งดินเนี่ยเมื่อเกิดกระบวนการในการที่จะซึมผ่านเข้าไปก็สามารถที่จะไปอยู่ในชั้นดินต่างๆได้แล้วก็อาจจะมีการดูดซับสารพิษต่างๆโดยพืชที่อยู่ในบริเวณนั้นสำหรับเมื่อสารพิษเนี่ยมันกระจายตัวปนเปื้อนเข้าไปในน้ำแล้วเนี่ย ระบบน้ำต่างๆของชุมชนเนี่ยก็จะมีการไหลแล้วก็มีการเจือปนเกิดการปนเปื้อนขนาดใหญ่นะครับซึ่งถ้าหากมีมีการ จุดพลุใกล้แหล่งน้ำขนาดใหญ่แล้วมีกระบวนการในการจัดการที่ไม่ดีพอนะครับแน่นอนครับว่าสารเคมีที่เกิดการระเบิดจากพลุเนี่ยก็จะมีการปนเปื้อนแหล่งน้ำได้มากนั่นเองนะครับสำหรับ สารเคมีต่างๆพวกนี้ มีรายงานที่ค่อนข้างที่จะน่าเชื่อถือนะครับว่าสารเคมีพวกโลหะแล้วก็สารที่เป็นองค์ประกอบของจุดพลุเนี่ยจะทำให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บต่างๆโดยเฉพาะเรื่องของโรคที่เกี่ยวข้องกับระบบหัวใจเรื่องของระบบโรคไตโรคมะเร็งเป็นต้นนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนสำคัญที่มันจะส่งผลต่อสุขภาพของมนุษย์แต่ว่าเรื่องของสภาพแวดล้อมนั้นแน่นอนมันอาจจะเกิดผลระยะสั้นแล้วก็ระยะยาวและที่สำคัญเวลาที่มันปล่อยแก๊สออกมาเนี่ยแก๊สทั้งหลายเนี่ยถือว่าเป็นแก๊สเรือนกระจกที่มีผลร้ายต่อโลกนะครับซึ่งเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้โลกร้อนหรือว่า global warming เกิด climate change หรือว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศโลกได้ซึ่งแก๊สที่เราพูดถึงกันเนี่ยก็น่าจะเป็นพวกแก๊สไนโตรเจนไดออกไซด์คาร์บอนมอนอกไซด์แล้วก็คาร์บอนไดออกไซด์เป็นต้นนะครับซึ่งแสดงว่าเรื่องของพลุเรื่องของประทัดเรื่องของดอกไม้ไฟเนี่ย เกิดผลกระทบอย่างรุนแรงแล้วก็ ระยะยาวต่อโลกแล้วก็บรรยากาศของเรานะครับซึ่งเห็นว่าเรื่องของโลกร้อนเนี่ยเป็นปัจจัยที่พวกเรากำลังมีความหวาดกลัวแล้วก็ส่งผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตที่อยู่บนโลกใบนี้นะครับดังนั้นการจัดการแหล่งน้ำการจัดการเรื่องของสภาพแวดล้อมโดยเฉพาะเมื่อมีการจุดพลุหรือว่าเมื่อเกิดเหตุระเบิดของสถานที่เก็บพลุหรือว่าอุตสาหกรรมพลุดอกไม้ไฟเป็นต้นเนี่ยก็จำเป็นจะต้องมีการจัดการสภาพแวดล้อมให้มีความปลอดภัยเนื่องจากว่าสารพิษเหล่านี้เป็นสารพิษที่เรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่าแต่ว่ามันสามารถที่จะปนเปื้อนไปในบรรยากาศไปในดินแล้วก็แหล่งน้ำซึ่งก็จะเกิดผลกระทบต่อสุขภาพของมนุษย์และสภาพแวดล้อมของโลกใบนี้ด้วยครับ เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Real Life นะครับคุณผู้ฟังกำลังอยู่กับรถแกงนะครับวันนี้ชวนคุณผู้ฟังพูดคุยถึงผลกระทบของพลุนะครับซึ่งการจุดพลุนั้นก็เป็นที่นิยมในทั่วทุกภูมิภาคของโลกนะครับโดยเฉพาะประเทศไทยก็มีการจุดพลุในหลากหลายเทศกาลนะครับอย่างเช่นลอยกระทงเทศกาลตรุษจีนในบางพื้นที่แล้วก็ที่สำคัญในช่วงปีใหม่นะครับก็มีการจุดพลุจำนวนมากในแทบจะทุกพื้นที่ของประเทศไทยแล้วก็ทั่วโลกนะครับวันนี้ก็เลยชวนคุณผู้ฟังพูดคุยถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่เชียงใหม่แล้วก็นราธิวาสนอกเหนือจากการจุดพลุตามปกติเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นการระเบิดของพลุดอกไม้ไฟที่เก็บไว้ในโกดังนะครับซึ่งเป็นการเก็บในชุมชนที่ไม่ได้รับอนุญาตให้เก็บไว้ถูกต้องตามกฎหมายนะครับก็เลยเกิดผลกระทบอย่างเยอะเลยทีเดียวนะครับสำหรับการสูญเสีย ชีวิตแล้วก็ทรัพย์สินครัวเรือนต่างๆไม่มีที่อยู่เนื่องจากว่าพื้นที่ในรัศมีห้าร้อยเมตรนั้นก็ถูกทำลายราบเป็นหน้ากลองเลยทีเดียวนะครับก็ ต้องใช้เหตุข่าวนี้นะครับเป็นการศึกษาแล้วก็ป้องกันเหตุในอนาคต ซึ่งหน่วยงานราชการไม่ว่าจะเป็นกรมการปกครองนะครับก็มีคำสั่งให้ในอำเภอในทุกพื้นที่นะครับได้ตรวจตราแล้วก็เข้มงวดถึงเรื่องของการเก็บวัตถุระเบิดต่างๆ โดยเฉพาะพวก ดอกไม้ไฟพลุประทัดต่างๆนะครับ ซึ่งดูเหมือนจะไม่อันตรายแต่ว่าถ้ามันอยู่จำนวนมากนะครับ อยู่ในย่านชุมชน ซึ่งก็อาจจะส่งผลกระทบเกิดความเสียหายอย่างใหญ่หลวงได้ในอนาคตนะครับ นอกจากนี้วันนี้ผมก็ชวนคุณฟังพูดคุยถึง องค์ประกอบของสารเคมีต่างๆที่อยู่ในพลุเมื่อเกิดปฏิกิริยาเคมีแล้วนะครับ ก็จะมีการปลดปล่อยของสารเคมีทั้งที่เป็นแก๊สแล้วก็มีโลหะหนักปลดปล่อยออกมาด้วย ซึ่งมาทั้งในอากาศแล้วก็สามารถที่จะ ตกลงสู่ พื้นดินเกิดการปนเปื้อนในแหล่งน้ำแหล่งดินแล้วก็เมื่อสัตว์บริโภคหรือว่าต้นพืชเกิดการดูดซับต่างๆเนี่ยก็จะเกิดผลเสียต่อห่วงโซ่อาหารของมนุษย์ได้นะครับ การปนเปื้อนนี่เป็นเรื่องสำคัญเนื่องจากว่าน้ำดื่มน้ำบริโภคเมื่อเกิดการปนเปื้อนเนี่ยก็จะทำให้เกิดการกระจายตัวของสารพิษต่างๆได้ง่ายนะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องที่อาศัยอยู่ในพื้นที่บริเวณที่เกิดเหตุในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสในหมู่บ้านที่เกิดเหตุนะครับ ก็จำเป็นจะต้องหลีกเลี่ยงเรื่องของการใช้น้ำเรื่องของการใช้ดินหรือว่าการสัมผัสกับสิ่งแวดล้อมที่อาจจะเกิดผลกระทบต่อสุขภาพได้และผู้ป่วยที่มีโรคประจำตัวอยู่แล้วนะครับ โดยเฉพาะพวกโรคหอบหืดหรือว่าโรคภูมิแพ้ต่างๆเนี่ย ก็จำเป็นจะต้องอได้รับการดูแลเป็นพิเศษ เนื่องจากว่าสารเคมีต่างๆที่อาจจะเกิดการสูดดมเข้าไปหรือว่าเกิดการสัมผัสโดยผิวกายหรือว่าทางตาทางจมูกเนี่ยก็อาจจะส่งผลเสียเป็นตัวกระตุ้นให้โรคนี้กำเริบได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับสำหรับมลพิษต่างๆที่มาจากตัว พลุหรือว่าประทัดเนี่ยมีการศึกษาทั่วโลกนะครับโดยนักวิจัยในประเทศต่างๆนะครับโดยเฉพาะประเทศที่มีการผลิตพลุเยอะแล้วก็ใช้พลุในการจุดเพื่อเฉลิมฉลองเช่นที่ประเทศจีนแล้วก็ประเทศอินเดียเนี่ยเวลาที่เขาจัดงาน ไดวาลีที่ประเทศอินเดียนะครับนักวิจัยก็การเก็บตัวอย่างของอากาศแล้วก็การวิเคราะห์ถึงองค์ประกอบของสารเคมีพวกโลหะหนักต่างๆแล้วก็แก๊สพิษนะครับก็พบว่า มีปริมาณที่เพิ่มสูงขึ้นในช่วงที่มีการเฉลิมฉลองอย่างเช่นที่ประเทศจีนที่เมืองเซี่ยงไฮ้หรือว่าที่อินเดียเป็นต้นนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราจะต้องตระหนักถึงผลเสียของการจุดพลุที่เกิดขึ้นกับสุขภาพมนุษย์แล้วก็สิ่งแวดล้อมโดยรวมนะครับวันนี้ก็เต็มอิ่มเลยทีเดียวนะครับสำหรับการพูดคุยถึงเรื่องของผลเสียแล้วก็การจัดการของพลุนะครับถึงแม้เราจะไม่ใช่โรงงานผลิตพลุเราไม่ได้ทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการ ผลิตหรือว่าขายพลุนะครับ แต่ว่าเวลาที่เราพบเจอเรื่องของการจัดเก็บพลุที่อาจจะไม่ถูกต้องตามกฎหมายก็จำเป็นจะต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ หรือว่าถ้าซื้อพลุเอามาเล่นนะครับเวลาที่วางพลุหรือว่าเก็บพลุในบริเวณที่ไม่เหมาะสมนะครับ ไปวางตามดินตามน้ำเนี่ยก็เป็นไปได้ว่าอาจจะเกิดการปนเปื้อนแล้วก็เป็นการทำลายสิ่งแวดล้อม อันนี้ก็ต้องระมัดระวัง วันนี้ก็เต็มอิ่มเลยทีเดียวนะครับสำหรับรายการ Well Life กลับมาพบกับผมได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ